คำว่า UN เนี่ยนะครับ สหประชาชาติเนี่ยก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับ คือพื้นที่ ป่าไม้ในเขตร้อนของเราเนี่ยเป็น priority แรกนะฮะที่เขาบอกว่าจะคุ้มครองพื้นที่ของโลกเนี่ย ให้มันสงบสุขได้ เพราะฉะนั้น วันนี้ คนที่ยังคิด จะปกป้องตัวเองเพราะมีพื้นที่ ที่สามารถปกป้องได้นะครับ โรงงานอุตสาหกรรม ซึ่งผลิตรถยนต์ ปีหนึ่งเป็นล้านล้านคันนะครับ แล้วก็จมหายไปกับน้ำหลายร้อยคันเนี่ย ผมว่าหน่วยงานเหล่านี้เนี่ยน่าจะถึงเวลาแล้วนะครับ ที่จะต้อง มาช่วยกันดูแลพื้นที่คุ้มครอง